รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ รายการ ๙ไกล-ได้สาระ มาประจำทำหน้าที่เสนอเนื้อหาสาระที่น่ารู้น่าสนใจแล้วก็ได้ประโยชน์นะครับ ที่ช่อง เก้า MCOT HD แห่งนี้ ซึ่งในช่วงนี้เราก็ยังนำเสนอกันในวันจันทร์เช่นเคย แต่ว่าอีกสักอาทิตย์หรือสองอาทิตย์ก็อาจจะต้อง จำเป็นต้องย้ายไปเป็นวันพฤหัสและวันศุกร์ออกอากาศสองวันเลยนะครับ วันนี้ก็ยังมีเนื้อหาสาระที่เกี่ยวกับ กรณีผลกระทบข้ามพรมแดนที่คนไทยเองก็ต้องจับตานะครับ แต่ว่าเรามีหน่วยงานรับผิดชอบก็คือสำนักงานทรัพยากรแห่งชาติหรือสทนช.มีหน้าที่ที่จะดูแลตรงนี้โดยตรงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของ กรณีที่จะมีโครงการก่อสร้างเขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำโขง แล้วก็ แน่นอนครับในเรื่องที่ต้องระวังก็คือในผลกระทบข้ามพรมแดน เพราะว่าในโครงการเขื่อน บางแห่งเนี่ยนะครับก็มาตั้งอยู่ใกล้ชิดกับชายแดนไทย เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เลยทำให้เกิดความกังวลได้หลายส่วนหลายอย่างอีกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นท่านเลขาธิการสทนช.นะครับ ดร.สมเกียรติประจำวงศ์ก็เลยนัด หมายสื่อมวลชนไป ที่สกายวอล์กเมื่อสักเดือนกว่าๆมานี่ แล้วก็อธิบายให้ทราบนะครับว่าสิ่งที่สทนช.กำลังเฝ้าจับตาดู แล้วก็กังวลใจอยู่ด้วยกันก็คือว่าเอ๊ะตรงนี้มาตรการลดผลกระทบเนี่ยจะ สามารถครอบคลุมถึงประเด็นที่ฝ่ายไทยเรากังวลหรือชี้นำไปหรือไม่ติดตามจากดร.สมเกียรติกันเลยนะครับ
หลักเกณฑ์ในการบริหารจัดการน้ำในการปล่อยน้ำจะปล่อยแบบไหน คล้ายๆที่เขื่อนเจ้าพระยา เขื่อนเจ้าพระยาเราเองเนี่ยหน้าแล้งเนี่ยปล่อยประมาณสักหลักเก้าสิบลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะฮะเก้าสิบลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีที่ปล่อยไปเนี่ยเพื่อไปชะหรือว่าไปป้องกันไม่ให้น้ำเค็มลุกล้ำเข้ามาถึงจะเอาอยู่แต่หน้า น้ำท่วม มากกว่าแปดร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีถึงจะท่วมที่อยุธยาเพราะเห็นว่าหลักแล้วก็คือแค่เก้าสิบลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีในฤดูแล้งมันก็มากแล้ว หากเปลี่ยนนิดเดียวก็เยอะแล้วแต่หน้าฝนนะครับ จากแปดร้อยเทียบเก้าสิบไม่ไม่มีปัญหาอะไรเพราะฉะนั้นหน้าฝนจะไม่มีปัญหาแต่หน้าแล้งจะมีปัญหาหากว่ามีการอัดน้ำให้น้ำสูงขึ้นรอให้น้ำค่อยๆสูงขึ้นสูงขึ้นแล้วก็ปล่อยลงมาอันนี้จะมีปัญหาซึ่งวิธีการก็คือต้องมีการบริหารจัดการให้ได้นะเราก็แจ้งข่าวให้ได้ว่ามันจะเกิดการขึ้นลงน้ำยังไงบ้างโดยทั่วไปแล้วเราจะไม่ยอมให้น้ำขึ้นลงวันหนึ่งไม่น้อยกว่ามากกว่าหนึ่งเมตรหรือสองเมตรเพราะถ้ามากกว่านี้ขึ้นมาแล้วปั๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดก็คือว่าตลิ่งจะพัง สองระบบนิเวศจะเสียหายนะครับเพราะฉะนั้นทางฝั่งที่พัฒนาจะต้องมีการศึกษาให้ดีนะฮะเพราะว่าหนึ่งก็คือข้อมูลมันล้าหลังไปนิดนึงนะสองก็คือว่าสิ่งที่ออกแบบมามันอาจจะยังไม่สามารถป้องกันผลกระทบที่เกิดขึ้นได้นะครับโดยเฉพาะยิ่งลักษณะกายภาพที่อาจเปลี่ยนแปลงไปนะครับซึ่งเราก็ต้องหาทางออกควบคู่กันไปนะครับจะสร้างตรงนี้หรือขยับอีกนิดได้ไหมเพราะว่าลักษณะกายภาพเนี่ย ถ้าไม่ดูครับการสร้างอาคารต่างๆในลำน้ำเนี่ยจะไม่ ไม่ควรที่จะสร้างในลักษณะทางโค้ง อันนี้ชัดเจนทุกประเทศนะครับถ้าโค้งเมื่อไหร่ปั๊บเหมือนเราเลี้ยวรถถนนนะครับไปไปเลี้ยวรถหรือไปทำอะไรถนนเนี่ยมันมันโค้งแบบนี้ปั๊บการควบคุมลำบากมากเพราะว่ากระแสน้ำจะไม่เร็วทั้งสองหน้าทั้งหน้าตัด นะเพราะฉะนั้นเราจะหลีกเลี่ยงตรงสร้างที่ลำที่ผิวโค้งนะจะหลีกเลี่ยงมากเพราะเราจะสร้างตรงตรงๆเพราะการสร้างตรงๆเนี่ยเราจะบังคับได้ง่ายกว่านะฮะกับกับกับผิวโค้งนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะต้องมีการหารือคุยกันว่าจะลดผลกระทบยังไงบ้างถ้าวิธีการเดิมออกแบบเดิมลดกระทบไม่ได้จะปรับไหมจะปรับไปอยู่ท้ายนี่ไหมหรือว่ามีโครงการร่วมกันไหมเพื่อใช้ประโยชน์ร่วมกันนะครับอันนี้ก็มีแนวทางเป็นไปได้ครับก็ต้องมีการคุยกันครับ
ก็น่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนี่ก็คืออีกส่วนหนึ่งที่สทนช.กำลังเฝ้าจับตาดูว่าจะมีรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมตรงส่วนนี้ที่เเราดูแล้วเนี่ย น่าจะ เชื่อถือได้ไหมมากขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งก็เดี๋ยวยังมีประเด็นอื่นอีกด้วยขอเบรกสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามดร.สมเกียรติกันต่อไปนะครับ กลับมาติดตาม ๙ไกล-ได้สาระที่ช่อง เก้า MCOT เอช ดี กันต่อนะครับในช่วงนี้ก็ยังเป็น อีกประเด็นหนึ่งในเรื่องของ มาตรการผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้น โดยที่ยังไม่ได้มีการ ส่งรายงาน มาตรการลดผลกระทบออกมาให้ชัดเจนเนี่ย มันก็ต้องยังไม่สามารถที่จะ นำเข้ามาพิจารณาในกระบวนการ ที่เรียกว่า พี เอ็น พี ซี เอ นะครับหรือกระบวนการปรึกษาหารือแจ้งล่วงหน้าอะไรเนี่ยนะครับซึ่งสทนช.เองก็ เป็นเจ้าภาพในการจัดอยู่แล้วไปฟังดร.สมเกียรติอธิบายถึงผลกระทบต่างๆครับ
การพัฒนาใดก็ตามเนี่ยไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยหรือประเทศลุ่มน้ำโขง มันเกี่ยวข้องกับทั่วประเทศนะ transboundary เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องให้ความใส่ใจโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของผลกระทบจาก climate change หรือภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือผลกระทบที่จากแม่น้ำสายเดียวกันมันกระทบหลายรูปแบบมันต่อเนื่องยาวถ้าเกิดอะไรขึ้นมาแล้วปั๊บมันจะกลายเป็นเรื่องของผูกพันนานมากแล้วสำคัญอันหนึ่งก็คือว่าเราได้มีการชี้แจงในกระทรวงภายในประเทศของเราว่าพลังงานเองก็ดีหรือว่าอาณาเขตก็ดีเราก็ให้ข้อมูลทุกฝ่ายนะครับว่าพลังงานเราจะซื้อขึ้นมาปั๊บเนี่ยให้ดูด้วยว่าเกิดผลกระทบกับฝ่ายไทยหรือเปล่าถ้าเกิดผลกระทบฝ่ายไทยจะต้องมีมาตรการไปรองรับต้องมีเงื่อนไขว่าไม่กระทบอะไรกันซึ่งกันและกันนะครับซึ่งจริงๆแล้วแผนพัฒนาเนี่ยในข้อตกลงเราก็บอกชัดเจนครับว่าสิ่งที่เราห่วงก็คือว่าจะต้องไม่ไม่ไม่สามารถไปบังคับ ในแต่ละประเทศที่มีเป็นคู่กันคู่เจรจากันว่าจะต้องเอาพลังงานเท่านั้นเท่านี้ซื้อจากไหนเพราะว่าตอนที่เสนอสารคามเนี่ยมีการขีดเส้นเอาไว้ว่าไทยจะรับซื้อพลังงานจากสารคามซึ่งเราผู้แทนไทยบอกว่าขอให้ขีดตรงนี้ออกไปก่อน เพราะหากว่ายังเกิดผลกระทบแบบนี้การรับซื้อพลังงานกับการสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตอาจจะไม่คุ้มก็ได้ซึ่งเราคงต้องให้ให้เกิดความชัดเจนมากกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นเรียนว่าตอนนี้เองเรายังไม่ทำไม่ทำประชาคมภายในประเทศ เพราะเราต้องการข้อมูลจากฝั่งของ เอ็ม อาร์ ซี เอส หรือฝั่งลาวให้ชัดเจนก่อนนะครับเราถึงจะเริ่มทำนะครับเราก็มั่นใจว่าสิ่งที่เราเสนอไปเนี่ยไม่เหลือบ่าฝ่าแรงในการที่จะหาข้อมูลอาจใช้เวลาอยู่บ้างแต่เพื่อความยั่งยืนผมคิดว่ามีความจำเป็น
ท่านผู้ชมที่ได้ฟังคำอธิบายให้ข้อมูลจากดร.สมเกียรติประจำวงเลขาธิการสทนช.แล้วก็คงจะพอเบาใจนะครับว่าฝ่ายผู้แทนไทยเราก็ยังทำหน้าที่ปกป้องผลประโยชน์ของประเทศไว้อย่างเหนียวแน่นในกรณีที่ว่าในเรื่องของการรับซื้อพลังงานอะไรทำนองนี้ซึ่งถ้าเผื่อว่ามันไม่มีผลกระทบหรือว่าทำมาตรการลดผลกระทบได้อย่างรัดกุมรอบคอบจนเชื่อถือได้นี่ก็ไม่มีใครที่จะไปคัดค้านในเรื่องนี้นะครับก็ขอบคุณผู้แทนไทยที่ได้ช่วยดูแลผลประโยชน์ของบ้านเราด้วยเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะต้องมานั่งเสียใจกันในภายหลังอีกเหมือนกันคือการทำรายละเอียดที่รัดกุมรอบคอบในเรื่องของมาตรการลดผลกระทบก็เป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาแน่นอนเพราะฉะนั้นเราก็ ต้องให้เวลากับทางฝ่ายสปป.ลาวเขาในการที่จะ ให้ รอให้ผู้พัฒนาโครงการเนี่ยนะครับ ไปจัดทำมาอย่างดีอย่างที่เชื่อถือได้แล้วก็จะได้สบายใจด้วยกันทุกฝ่าย วันนี้เวลาของรายการก้าวไกล-ได้สาระก็ร่อยหรอจนถึงนาทีสุดท้ายแล้วต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ที่ช่องเก้า MCOT เอช ดี แห่งนี้ในวันต่อไปสวัสดีครับ